สวัสดีครับผมกำนันอูครับ แล้วก็
ช่างสารครับ
วันนี้เรามา แนะนำนะครับรถที่เราไปติดโทโบจากอาจารย์รามมาว่าเราแถมจริงนะครับ สี่หมื่นห้าพัน คันนี้เป็นงานสั่งจองจากจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนๆก็คงเห็นขั้นตอนมาหลายขั้นตอนแล้วครับตั้งแต่งานทำสีจนมาถึงงาน ไป ประกอบร่างนะครับใส่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไปถึงแผนกติดโทโบก็เดี๋ยวเรามาดูชุดโทโบที่เราไปติดที่อาจารย์รามนะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์สันยกหัวหน่อย อันนี้ก็เป็นเครื่อง เจ โอ โฟร์ นะครับ ก็ทาง ทีมงานนะครับได้แถมให้กับลูกค้าฟรีนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม นะครับเป็นของอาจารย์รามโทโบนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปของอาจารย์รามได้นะครับที่เพจรามโทโบนะครับที่แก test drive ให้เราดู ก็ ซื้อรถที่สอบริสุทธิ์ไม่ต้องกลัวครับของแถมเราเยอะจริงๆ สำหรับเครื่องตัวนี้กี่แรงม้าครับอาจารย์สัน
สองร้อยสิบครับ
อ่าเป็นรุ่นไหนครับ
เจ โฟร์ ครับ
อ่าแล้วก็ติดโทโบอาจารย์รามมาอีกกี่แรงม้าครับ
ห้าสิบครับ
รวมเป็น
สองร้อยหกสิบแรงม้าครับ
อ่าสองร้อยหกสิบแรงม้านะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป จดทะเบียนกันที่ขนส่งจังหวัดสุพรรณนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาเตรียมความพร้อมนะครับใส่ชุดกระจกใส่ชุดไฟหลังคานะครับแล้วก็ ขัดสีเคลือบสีตกแต่งภายใน อ่ะอันนี้จากประเด็นอื่นเรามาดูต่อกันนะครับ สำหรับยางนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคู่หน้าจะเป็น โอตานินะครับเป็นเรเดียนนะครับเพราะว่าจะได้รับน้ำหนัก หัวเก๋งเครื่องยนต์แล้วก็ ด้านท้ายรถเกี่ยวได้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ตัวนี้ วางเป็นทิฟฟี่ตัวไหนครับอาจารย์สัน
เป็นสามหัวจ่ายครับ
อ่าเป็นสามหัวจ่ายแล้วนะครับก็คือ
แยกเผาไข่เผามันครับ
ครับแยกก็คือสรุปว่าคือแยกล้อหน้าล้อกลางล้อหลังใช่ไหมครับ
ล้อหลังครับ
แล้วก็เป็นถังเลดคู่
ครับ
ดังนั้นเรื่องเบรกไม่ต้องกลัวครับ รับประกันว่าสุดยอด แล้วก็ ยางหลังนะครับจะเป็น ยางผ้าใบนะครับเป็นยางใหม่ทั้งหมดแปดเส้นเลยนะครับส่วน ยางอะไหล่ก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ทั่วไป นะครับเดี๋ยวเราจะมีปูไม้มีกันตกมีกันชน roll bar แล้วก็สปอตไลท์สองหลัง ก็เดี๋ยว มี เขาเรียกว่าบังฝุ่นแล้วก็มีลังเครื่องมือเลสนะครับลังเครื่องมือเลสจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เอาไว้ท่านใส่แม่แรงบล็อกไขล้อที่ขันยางอะไหล่ชุดกุญแจกัน ส่วนภายในนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหัวลงให้อาจารย์สันเอาหัวลงนิดนึง อ่าเดี๋ยวพอเอาหัวลงมานะครับเดี๋ยว ภายในนะครับเราจากวันนั้นที่เราประกอบเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะครับเดี๋ยวให้น้องก็ขึ้นไป ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการติดตั้งนะครับจอทีวี Android เจ็ด นิ้วนะครับซึ่งติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ระบบ จี พี เอส นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เครื่องเสียงตีตู้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เบาะหุ้มใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเหลือใส่ผ้าม่านผ้าพรมผ้ายางปูพื้น นะครับแล้วก็ขัดสีฉวีวรรณนะครับเขาเรียกว่า reset หน้าปัดนะครับให้สวยงาม แล้วก็ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ด้านข้างนะครับที่เป็นคราบน้ำมันต่างๆเดี๋ยวจะมีน้ำยาเช็ดทำความสะอาดให้ ตัวนี้ก็เป็นการรับประกันทั้งภายนอกภายในนะครับว่าเราทำสีใหม่ประกอบใหม่อะไรใหม่จริงๆ นะครับก่อนส่วนกระไดก็เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยว วันที่เรา test นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ลงกระไดให้ดู นะครับก็เดี๋ยวเราเดินชมรอบตัวรถกันไปก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้น้องเขาเดินซูมตามรถไปก่อน นะครับ พอดีรถจอดอยู่ในช่องนะครับก็อาจจะ ถ่ายคลิปไม่สะดวกหน่อย นะครับด้านนี้ก็จะเป็นหม้อแบตใหม่นะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ตัว กรองดักน้ำที่เราแถมให้นะครับ ก็เดี๋ยว ภาพรวมของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยววันที่เราเก็บทำความสะอาดนะครับผมกับอาจารย์สันก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวให้ ท่านอาจารย์สันปิดคลิปนะครับ สโลแกนแล้วครับ
ครับของดีมีคุณภาพต้องสอบริสุทธิ์ครับเชื่อผม
โอเค